ต้องการ มีใจเป็นห้องเชื้อเพลิง เพื่อเอาความฝันไว้เติม ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
บินไปเลยถ้ามั่นใจ ความกลัวจะไล่ไม่ทันทะยานขึ้นไปแม้ใครจะขวาง วันหนึ่งจะพบเรื่องจริง จากสิ่งที่เรียกว่าฝัน จะรู้อะไรทำไงได้ลอง ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
ใครบางคนเคยบอกว่ารักฉันมากมาย แต่พอนานไปทำไมจากรักกลายเป็นเกลียด ก็เป็นคนดีก็เป็นคนมีความฝัน แล้วทำไมคนอย่างฉันถึงไม่มีใครสนใจ ก็มีเงินทองก็มีรถเก๋งคันใหญ่ๆแต่ภายในใจทำไมไม่เห็ นมีคำตอบ Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน จะคอยอยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ใครบางคนเคยบอกว่าฉันต้องรุ่นใหญ่ต้องเดินนำใครต้องไปเป็นคนที่เหนือกว่าต้องเป็นคนดังต้องเป็นคนมีความหมายแล้วต้องลงทุนเท่าไรถึงจะมีใครหันมองต้องออกเดินทางต้องออกไปพบโลกกว้างไกลต้องเดินทางไปเท่าไรถึงพบเจอคำตอบ Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน จะคอยอยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน จะคอยอยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด สุขที่ตามหาอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใคร สุขที่ตามหาอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใคร เสียงในหัวใจ ยังเคลื่อนไหว ผ่านแสงในค่ำคืนที่โหดร้ายกับมรสุมในหัวใจ ไม่จางหายยัง ท้า ทมและสั่นเข้ามาแม้ยังหลงทางกลับออกมา จุดหมายแสนไกล ที่เสาะหาและยังสูญเสียในทุกวันปรารถนาเพียงรัก แท้ และคนที่เข้าใจ คำตัดสินที่มี แม้ต้องผิดหวัง ก็ยอมฉันยังคงจะทำทุกทางด้วยหัวใจ ด้วยหัวใจแม้จะเจ็บและทรมานนานเท่าไร ด้วยหัวใจ ด้วยรัก ฉันถูกสายตา ที่เหยียดหยามบาดแผลในหัวใจ มีคำถามว่าใครคนนั้นที่เข้าใจ อยู่ที่ไหน ใน โลกนี้ คำตัดสินที่มี แม้ต้องผิดหวัง ก็ยอมฉันยังคงจะทำทุกทางด้วยหัวใจ ด้วยหัวใจแม้จะเจ็บและทรมานนานเท่าไรด้วยหัวใจ คำตัดสิน ที่มี แม้ต้องผิดหวัง ก็ยอมฉันยังคงจะทำทุกทางด้วยหัวใจ ด้วยหัวใจแม้จะเจ็บและทรมานนานเท่าไรด้วยหัวใจ ด้วยรัก คำตัดสินจะมี แม้ต้องผิดกว่านี้ ก็ยอมฉันยังคงจะทำเพื่อเธอด้วยหัวใจด้วยหัวใจแม้จะเจ็บแต่ทรมานนานเท่าไรด้วยหัวใจด้วยความรัก
ย่อเพราะฉันมีอาจ present เรื่องราวป่าปูนหรือคอนกรีตเพราะเรื่องจริงมันยิ่งกว่าคลาวหรือว่าแม่สาวท้องกวาวอีกแต่คงจะไม่เหมือนกับนางทาสที่โดนเข็นฟาดกันจนหลังลายแต่คงจะจบด้วยฉาก love scene ของคู่วัยที่บนหลังควายอ่ะมีอาจรักทิ้งไล่งานแล้ววิ่งตามหาเพื่อมาเป็น เอ็ม ซี ก็เพราะแรปเปอร์ก็ที่ไม่มีค่ายกับปัญหากินได้แต่แค่เพียงบางทีเพราะฉันก็ต้องรับผิดชอบทั้งกล้องวงจรและเคเบิลทีวีติดจานเติมเงินออนไลน์เอาของไปขายยันทำนาปีโยถ้าหากเรามาย้อนกลับไปในยุคสมัยหลายปีด้วยกันเอาเงินเอาทองมากองแล้วเราดั้งมองก็ยังไม่ถึงพันและนั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้ผมก็รักคุณเหลือเกินเพราะคุณรักผมก็ที่ผมเป็นผมก็ไม่ใช่เพราะรักนะผมที่เงินนะ
Never mind, I'll find someone like you. I wish you nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead.
ย่อทุกครั้งนั่งใส่รองเท้าแล้วก็เพื่อจะก้าวได้ไปขึ้นเวทีมีเธอยืนอยู่หน้าประตูแล้วบอกไอ้ปูเนี่ยขับรถดีๆโย่อย่ากลับดึกมากมายเพราะรู้เช้าวันใหม่มึงต้องไปติดจานเมาแล้วมึงอย่าโวยวายเพราะในตอนบ่ายก็มึงยังติดงานนะเพราะเรานั้นเริ่มจากศูนย์แต่นับเกินห้าแต่ยังไม่ถึงสิบนับหกนับเจ็ดนับแปดและนับถึงเก้ามันจะนับไม่ผิด นะบางครั้งฉันหงุดหงิดแต่มีเธอคอยให้กำลังใจและนี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้ผมนั้นยังจับไม้ หากเราสองมีอาจครองรัก กัน เหตุผลเดียวเท่านั้นคือความ
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. Nothing compares, no worries or cares, regrets and mistakes, they are memories made. Who would have known how bittersweet this would taste?
หลงไหลได้ปลื้มจนลืมตัว หน้ามือตามัวเพราะคำหวาน ก็คิดว่าเธอ ให้ความสำคัญ ก็ฝัน ก็เพ้อไปมากมาย แล้วเขาคนนั้นก็กลับมา เวลาของฉันก็หมดไป ได้เห็นกับตา ว่าเธอนั้นมีใจให้กับเขา ไม่ใช่ฉัน ไม่จำเป็นแล้วตั้งแต่ วันนี้ เมื่อคนคนนี้ไม่เป็นที่ต้องการ หมดหน้าที่แล้วตัวประกอบอย่างฉัน เมื่อเขากลับมารักกัน ฉันก็ไม่จำเป็น แล้วเขาก็รับเธอกลับไป ทิ้งฉันไว้ในความเงียบเหงา ได้รัก